เฮ้ย ชนแล้วหนีเหรอวะ
ปล่อยนะ
ไอ้คนใจทมิฬ
ปีศาจร้าย ข้าทุบหัวเองให้แหลกเป็นเศษไอ้แก
ไอ้คนใจทมิฬทำร้ายได้แม้กระทั่งอีสตรี
ได้ มึงตายซะ ชิง
จะมาก็รีบมา
ชิง
จับ
ชิง ชิง ชิง
เฮ้ย
โอ้ย
เอา
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้ มาเลย โอ้ย
เอา
โอ้ย โอ้ย โอ้ยพวกเรา หายไปไหนหมดวะเนี่ย กูตายแล้วเนี่ย
โชอยู่ไหน ซานโช
โอ้ยเฮียโอ้ย
ซานโช
โอ้ยเจ็บเจ็บ เฮ้ยพวกมึงไปก่อนเลยเว้ยเหนื่อยมากอะ ระวังหอกนะเว้ย ไป
อยู่
เฮ้ยเจ้าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สู้ๆเฮ้ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อย เฮ้ยสุดท้ายเลยเว้ย เต็มที่เอานี้ไปใช้เต็มที่ เอาไงดูเนี่ย เฮ้ยพอแยกเว้ย เฮ้ยพวกเราเอาหน่อย
เป็นไร
รู้เว้ย
นายท่าน
เอาเลย ชัยชนะ
ชัยชนะ
ใช่ชัยชนะ
ทำสำเร็จแล้ว
ชัยชนะ ชัยชนะ
เราทำสำเร็จ
ชัยชนะ
ชัยชนะเป็นของเรา
แล้ว
โอ้ย นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย
ท่านพระราชาในที่สุดคุณธรรมก็เป็นฝ่ายชนะ
ฮะ
โอ้
นายท่าน
เขาบาดเจ็บ
เสียแรงเปล่านะข้าน่ะยังสบายดี
เฮ้ยไปเอาผ้าพันแผล ไปเอาผ้าพันแผลมา
โอ้นักรบผู้อ่อนล้า
โอ้ ไปนอนได้แล้วไป โอ้ไปนอนเลยไปนอนไป เข้าไปเลยเข้าไปเลยไป
พวกนั้นหนีไปหมดแล้วใช่ไหม
โอ้ยพวกนั้นตายไป คงนรกยังไม่อยากจะรับ
นี่แม่นาง เราไม่ควรซ้ำเติมผู้พ่ายแพ้นะ
โอ้ยพวกนั้นคงจะร้องหงิ่งๆกันไปเป็นอาทิตย์
เฮ้ย หนักใจจริงๆกับเมียคนนี้มาเถอะเข้าเรื่องกันดีกว่า ท่านครับไอ้ผมมันคนรักสงบนะไม่ชอบมีเรื่องมีราวกับใคร แต่ผมก็ไม่ชอบขับไล่สายส่งใครเหมือนกันแต่ยังไงก็ขอให้ท่านเนี่ยช่วยออกไปจากสถานที่นี้โดยเร็วด้วยเถอะ
ข้าเสียใจเป็นที่สุดที่ต้องทำให้ปราสาทแห่งนี้ต้องแปดเปื้อนไปด้วยเลือด รุ่งสางข้าจะออกเดินทางทันที แต่ท่านน่ะอย่าลืมสัญญาที่ให้กับข้าไว้ละกัน
สัญญา
อ้าว ยังไม่รุ่งเช้าก็จริง แต่ข้าน่ะได้ยืนยามพิสูจน์ตัวเอง แถมยังได้สู้รบปรบมือกับพวกนั้นแล้ว ช่วยแต่งตั้งข้าเป็นอัศวินที่แท้จริงด้วยเถอะ
อ๋อได้มารีบทำจะได้ไปที
ซานโชไปเอาดาบข้ามา
ครับ
เร็วๆซานโช
สารโชคเร็วเร็ว
ทนไม่ไหวแล้ว
เร็ว
เร็วอีกหน่อย
เร็วอีก
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เจอแล้วครับเจอแล้ว
วิ่งมาแล้วครับ
มา
เอาหอเข้าไปด้วย
พอมาแล้วใช่ไหม
ข้าพร้อมแล้ว
ดีมากคุกเข่าลง ดอนกิโฮเต้แห่งลามันชา ข้าขอแต่งตั้งเจ้าเป็นอัศวินณบัดนี้ อ่ะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านเดี๋ยว
ข้าทำผิดขั้นตอนเหรอ
ได้โปรดท่านโปรดสาธยายเกียรติประวัติของข้าไว้ณที่นี้
อ๋อได้
และได้โปรดแต่งตั้งชื่อใหม่แก่อัศวินคนนี้ด้วย
อ๋อได้ มา ขอเพลง ดอนกิโฮเต้แห่งลามันชาได้พิสูจน์ความเก่งกล้าสามารถอันควรแก่การยกย่อง จากการประลองยุทธอันเต็มไปด้วยภยันตรายทั้งปวง อาศัยอำนาจแห่งเรา ผู้ปกครองปราสาทอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ขอแต่งตั้งให้เจ้าเป็น อัศวินในนามของ เดี๋ยว ของอ๋อนึกออกแล้วอัศวินผู้น่าขันใช่ข้าเก่งจริง อ่ะ
อัศวินผู้น่าขัน เป็นนามที่ ไพเราะเหลือเกิน
โอ้
อัศวินผู้น่าขัน
อัศวินผู้น่าขัน
มาพอข้าจะไปนอนละขอแนะนำให้ท่านทำเช่นเดียวกัน
แต่ข้าน่ะยังเป็นหนี้ศัตรูข้าอยู่
ก็ชิกบัญชีไปหมดแล้วนี่
ข้าต้องไปทำแผลให้คนพวกนั้นน่ะ
อะไรนะ
คุณธรรมมันบัญชาเช่นนั้น
งั้นเหรอคุณไม่ต้องไปเองหรอกเดี๋ยวฉันจะไปทำแผลให้พวกเขาเอง
แต่แม่นาง
พวกนั้นก็เป็นศัตรูของฉันเหมือนกันนะ
แม่นางของข้าทั้งจิตง่ายจดงาม
เฮ้ยจะมาทำอะไรวะ
ก็มาทำแผลพวกแกไง
อะไรนะ
คุณธรรมมันบัญชาว่ะเอ้าพลิกตัวซะอีหมูอ้วน เฮ้ยพวกมึงจะทำอะไรวะ เฮ้ยพวกมึงจะทำอะไรวะ เฮ้ยไปกู ไปกู
เห็นไหมซานโช สุดท้ายคุณธรรมก็เป็นฝ่ายชนะ จะไกลแค่ไหน ไม่เคยสิ้นหวัง จะไม่มีหยุดยั้งพลังฝันอันเร่งเร้า ไม่ลังเลและคลาดเคล้า สู้เป้า
หมายอันใฝ่หา
อาจจะล้ม
เศรษฐละ
มากี่
ครั้ง
ก็ยัง
รักยุติธรรม